Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddy นะครับผม วันนี้ฮะผมจะมาพามาชมคันนี้เลยครับผม กับคันนี้ เป็นกระบะ 4 ประตู XLT นะครับผม กับคันนี้ฮะ จัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับผม นี่เลยครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ฮะผม Eddy Ford นะครับผมพามาชมกับคันนี้เลยครับผม กับคันนี้นะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับผมเป็น XLT นั่นเองนะครับผมโอ้โหกับคันนี้จัดชุดแต่งเต็มๆสวยๆหล่อๆนะครับผมกับคันนี้ฮะนี่เลยครับผม นี่ฮะกับชุดแต่ง Wide Body F150 เป็น Mini Body Kit นะฮะตัวนี้เป็นทรงใหม่เลยนะครับผมตัวนี้นะ ฮะตัวนี้เป็นทรงใหม่เลยก็คือนี่ครับ นี่ฮะดู Wide Body ของเขาจะออกมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของไฟหน้านะครับผมเป็น Devil Eye สีแดงพร้อมโคมมัสแตงสวยๆนะครับผม นี่ฮะ พร้อมกับนี่ฮะ ในส่วนของ ไฟ 3 จุดนะครับเป็น LED เป็นสีดำเป็นสีขาวก็ได้หรือว่าสีส้มก็ได้นะครับผม นี่ฮะ พร้อมกับกระจังหน้าสวยๆสไตล์ Raptor นะครับผมโอ้โหดูค่อนข้างใหญ่ๆลงตัวทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ กับคันนี้นะผมเป็น F150 นะ นี่ฮะ ก็คือจะมี C หันออกแบบนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นงานตัวใหม่นะครับผมตัวนี้เป็น LED 5 จุดนะครับผมทำงานร่วมกับไฟเลี้ยวนะครับหรือบางทีถ้าเกิดเราเนี่ย จะปิดไฟเลี้ยวเนาะหรือไฟฉุกเฉินตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนไฟสีขาวเป็นไฟหรี่นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะฮะนี่เลย โอ้โหคันนี้แต่งเต็ม พร้อมกับ สายโหดๆนี่ฮะมาพร้อมกับนี่เลยครับ กับ ฝากระโปรงหน้านะครับผมตัวนี้เป็นครอบฝากระโปรงนะครับผมเป็นทรงฟิตนั่นเองเป็นรูปแรดนะครับผม นี่ฮะ เป็นดำด้านสลับดำเงานะครับผมรูปแรดแบบนี้นะฮะ นี่ครับ โอ้ดูด้านข้างเต็มๆค่อนข้างจะสวยหล่อทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็มาดูล้อตัวนี้นะครับนี่เลย ล้อคันนี้นะครับผม เป็นงานแบบสวยๆสไตล์อเมริกัน-44นะฮะตัวนี้เป็นล้อแม็ก-44พร้อมยาง33ขอบ20นะฮะทำไมต้องเป็น-44นะครับผม เพราะว่าถ้า-44แล้วเนี่ยเราใส่ wide body มานะครับผม ล้อเนี่ยของเขาเนี่ย จะเต็มซุ้มพอดีนะครับผมเห็นไหมฮะตัวนี้เต็มซุ้มพอดีเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูชมด้านหลังนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม เป็น คิ้วล้อตัวนี้จะเป็นสไตล์เดียวกับ Raptor นะครับผม นี่ฮะพร้อมครีบฉลามสวยๆนี่นะครับผม นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม จะมีมาในส่วนของไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะแล้วก็ roll bar ด้านบนนะครับผม roll bar ด้านบนคันนี้นะครับคือติดตั้งเพิ่มเติมมานั่นเองนะครับผม นะฮะตัวนี้ ยิงซิลิโคนมานะครับผม เราไม่ได้เจาะตัวรถนะนี่ฮะ ตัวนี้เราไม่ได้เจาะตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพร้อมกับนี้เลยครับผม กับคิ้วกันสาดนะฮะตัวนี้เป็นของแท้จาก โชว์รูมนะครับผมแล้วก็พร้อมเบ้ามือเปิดสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ ลูกค้าติดตั้งนี่ด้วยครับผม roll bar เป็นแบบแขนยาวเป็นงาน hammer นะครับพร้อมกับไฟด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะครับผมไฟเบรกดวงที่3นะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็คันนี้สังเกตไหมฮะคันนี้เราไม่ได้ใส่สติกเกอร์อะไรที่แบบ มากมายนะครับผมลูกค้าขอแค่ตัวนี้พอนะครับผมคำว่า Raptor นะฮะแล้วก็นี่เลย คำว่า Raptor แค่นี้เองนะครับผม นี่นะฮะตัวนี้เป็น wide body เหมือนกันเห็นไหมครับผม body ของเขาเนี่ยจะโป่งขึ้นมานะครับผม นะฮะ นี่ฮะดูครับ ล้อของเขาถ้า-44เนี่ยจะเต็มซุ้มพอดีนะครับผมสำหรับถ้าเราใส่ชุดแต่ง wide body ต้องเป็น-44ถ้าเราไม่ใส่ wide body นะครับผมมันจะใส่แค่มา-18หรือ-20แค่นั้นเองนะครับผม นี่นะครับ พร้อมกับตัวนี้นะครับผมกับไฟท้ายเป็นแบบตัว J เป็นงาน LED แบบนี้นะฮะปกติจะเป็นหลอดไส้นะครับผมตัวนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ LED ตัว J แล้วกันแบบนี้เลย นี่ครับผม พร้อมกับนี้เลยครับผม กับ คำว่า Ford สวยๆฝาท้ายแบบนี้นะครับผมพร้อมกับนี่ฮะในส่วนของตัวนี้เป็นตัวสปอต เหมือน sport bar นะนี่ฮะ แต่เป็นเหมือนตูดเป็ดๆนิดนึงนะครับผมโอ้โหค่อนข้างจะสวยใหญ่ทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผม นี่ฮะ พร้อมกับนี่เลยครับผม กันชนเหล็กด้านหลังนะครับผมโอ้โห ตัวนี้ใส่เต็มสูบเลยแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมมีห่วงโอเมก้าเหมือนเดิมนะครับผมพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดนะครับ นี่ฮะพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดนะครับผม นี่ฮะ งานสวยๆแบบนี้นะครับผมกับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยต้องยก2นิ้วนะฮะไม่งั้นเวลาเลี้ยวแล้วมันจะติดซุ้มนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ ฮะนี่เลย ผมพาไปชมด้านหน้าด้านในกันบ้างดีกว่านะครับผม นี่ฮะสำหรับด้านในนะครับผม นี่ฮะโถงกว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ด้านหลังตัวนะครับตัวนี้นะครับผมเวลาเดินทางไกลเนาะเวลาคนนั่งข้างหลังนะครับก็จะมีตัวนี้ให้นะครับผม นะฮะแล้วก็ไปดูหน้าจอกันบ้างดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับผม เป็น เบาะเป็นแบบเบาะหนังนะครับผมตัวนี้มาจากโรงงานครับเป็นเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเบาะหนังสวยๆนะครับพร้อมกับนี้เลยฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม กับเครื่องทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับผม นะฮะ แล้วนี่ฮะมีการลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะและที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมมาก็เป็นตัวนี้เลยโอ้โหหน้าจอสวยๆ นะครับผม นะฮะตัวนี้หน้าจอสวยๆนะครับผมสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับแล้วก็เราต่อกล้องเข้ากับเกียร์ถอยให้เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยโอ้โหเป็นจอ Android นะครับผมเป็นจอ Android นะนี่ฮะพร้อมกับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะฮะก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็น เกี่ยวกับพวก ฟังเพลงต่างๆแล้วก็ด้านล่างจะเกี่ยวกับพวกรับโทรศัพท์เนาะด้านขวานะครับผมตัวนี้จะเป็นสวิตช์หรือว่า ตัวนี้เล่นกับ เมนูหน้าจอนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผม จะมาในส่วนของ Cruise Control เวลาเดินทางไกลนะแล้วก็มี Cruise Control ตัวนี้ล็อกความเร็วได้เลย 80 หรือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมจบที่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของ พับกระจกหูไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ฮะ สวิตช์เกี่ยวกับ ไฟหน้านะครับผมตัวนี้สามารถเปิดเป็นไฟออโต้ได้นะฮะส่วนนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นปัดน้ำฝนออโต้นะครับผมนี่ฮะ รถสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับ นี่ฮะ รถคันนี้สวยๆแล้วหล่อนะครับผม เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะกับผม Eddy Ford นะครับผมมาดูหน้ากันบ้างนะครับผม สำหรับ รถคันนี้นะครับผมสวยๆแล้วหล่อแบบนี้นะครับผมกับผม Eddy Ford นะ ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับผมก็ผม Eddy Ford นะก็เป็น ช่อง Facebook Fanpage เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างบนนะครับผมเป็น Eddy Number One นะฮะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็น Number One Ford นะครับผม Number One Ford Promotion นะฮะแล้วก็เบอร์โทร 0993966351 นะครับผมยังไงแล้วผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วก็แอดไลน์มาหรือโทรมาหาผมก็ได้นะว่ารถอยากแต่งแบบไหนหรือว่า ไม่ซื้อกันไม่เป็นไรนะครับผมโทรมาสอบถามก็ได้ว่าคุณเอ็ดดี้ล้อแม็กแบบนี้เนี่ยควรใส่ยางขนาดเท่าไหร่ดีและควรจะยกรถเท่าไหร่ดีนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเราก็สอบถามกันได้นะครับผม ยังไงแล้วผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมกันนะฮะสำหรับวันนี้ EP นี้นะครับผมยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากจริงครับที่เข้ามาติดตามชมกันครับขอบคุณครับ